ไอ้วันนี้เนี่ยกู ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำอะไร
ลูกค้าครับ
อันนี้คันไหนเนี่ยส่งไหนเนี่ย
หนองคายพี่
อ๋อคันส่งหนองคาย
หนองคายจังหวัดไหนวะ
หนองคายน่าจะ
<laughs> น้องคายจังหวัดไหน
จังหวัดหนองคายหนองคายจังหวัดมึงเล่นมุกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผมไม่รู้จริงๆพี่
หนองคายก็จังหวัดหนองบัวลำพูไงไอ้โง่ โอ้ยอยู่ไหม
บอกแล้วให้เรียน
บอกแล้วมึงเรียนต่อหนองคายก็จังหวัดไอ้หนองบัวลำพูนี่อำเภอหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูน
หนองบัวลำพูน
รู้จักไหมหนองบัวลำพูนเป็นจังหวัดที่แยกออกมาเป็น78ของประเทศไทย
ไม่เคยไปพี่
เอางี้เดี๋ยวเองจะไปส่งใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวไปส่งหนองคายนะครับผมก็อย่าเพิ่งดีกว่าไอ้อาร์มอยู่ไหน
ทำรถพี่
เอองั้นเช็ดไปเดี๋ยวที่หาอาร์มก่อนทุกคน เซ็งทุกหลายเลยเยอะเอาเดี๋ยวเราไอ้นั่นทำอะไรเนี่ย ทำอะไรวะ ขายรถ เอาไปแล้วโอ้โหจะมาขายรถ นี่ทำอะไรขายรถเนี่ย โนลิก กูไม่มีเวลาเช็คว่ะ ไม่มีเวลาเช็คเลยว่ะเฮ้ยคันนี้ไม่ซื้อหรอกเอากลับไปเลยคันนี้เอ้ยไม่ได้เอา ไม่มีเวลาเช็คจริงพอดีมีด่วนธุระด่วน เออเอากลับไปเลยกลับเลยนะโทษทีโทษทีขึ้นเลยโอ้ นี่เฮ้ยอ้ำ
ครับผม
เอาแล้ววะงานเข้าแล้ว
อะไรอีก งานมาเข้าอะไรอีก
ดูดิดูดิ โพสโพส
อะไรอีก หางานอีกหางาน
โพสโพสดู คู่พิเศษ
เจ็ดโล
วัดกันระยะ
เอ้ยอันนี้แกแข่งเท่าไหร่
402 เมตร 402 เมตร
อันนี้เขาท้าหรือยังไงหรือ
เออ53
เฮ้ยความฝันของเราเป็นจริงแล้วมันต้องแบบเจอกันสักหน่อยละ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โสดแม่
เดี๋ยวพี่ขับรถคัดตีไม่เป็น
โอ้ย ตัวอะไรบุญมีขับเป็นไรบุญมีสอนก็ได้ เนี่ยแกลองเลยเนี่ย 53เนี่ยอันนี้201
จะตาย
เมตรเราก็มีรถเราก็มีเราเทส เราลองเราหัดได้ไง
โอ้แล้วคัดมือซ้อมคัดมือแล้วอยู่ดีมากี่ไม่กี่วันนี่ที่อะไร3 4 5 6 7 3 วัน
ก็อีก 5 วัน
4 วัน
4 วันประมาณนี้
ยกกดยอมแพ้บอก
มันไม่ใช่ปัญไม่จะมายอมแพ้อะไรเสียระบบ ไม่เอาก็ไปหัดไปซ้อมไอ้ฟิล์มยังขับได้แกจะไปอายไอ้ฟิล์มได้ไงตัวนิดเดียวมันยังขับได้เลย
ได้บ่
ได้เอาตายหาเราเสียอะไรไม่ได้ไม่ได้พี่เราต้องทำไม่ได้ เหมือนแกบอกผมไงผมยังไม่หัดขับได้เลยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยสปอนเซอร์ส่งกล่องไม้ด้วยเดี๋ยวรอไปนิดนึงเขาให้
ว่าไปอ่ะอะไรพี่
นี่เขาส่งมาให้เลยนี่เพราะว่านี่พี่อมเอาตัวนี้ไป รับรองถอกกลวยขาด
อันนี้ใส่ กล่องใส่รถแข่ง
จะไม่แกะเลยแกะพร้อมกันนี่
ขนมเบื้อง
กลัวเป็นนมเบื้องเลยเนี่ย
ว่า ส่งอิบมาให้
กินทั้งศพ
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ็ดโลของแท้ป่ะพี่
เฮ้ย สีอะไร
เฮ้ย โอ้ตัวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวต้อง
ตัวแรงดิ นี่แหละพี่ตัวที่ต้องการนี่
นี่เดี๋ยวต้องขอขอบคุณนะครับผมข้าวฟ่างกล่องซิ่ง
แปด อ๋อของพี่ว่า
ใช่จัดให้เลยดีกว่าโอมเอาไปใส่เลยรับรองคอควยขาดเลย
89 ด้วย ตัวนี้ที่ต้องการ
โอ้นี่สติ๊กเกอร์สปอนเซอร์ด้วยเนี่ยไปติด อ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะไม่ไรเดี๋ยวนี้เราไปใส่ ฟินแล้วก็เดี๋ยว
เป็น
Exciter อีก
อ่ะฮะ
แต่ว่าเนี่ยที่จะแข่งอ่ะก็คือแข่งฟินเลย
อ่ะฮะ
ร่างเดิม
อ่ะฮะ
กติกาเนี่ยแหละ
แกกติกาอะไร402 เมตร
402 เมตรด้วย
เป็นคัดตีนเนาะ
ขับไปเป็นคัดตีน
เฮ้ยถึงหน้าที่เราแล้วเราต้องถึงหน้าที่เราสอนลูกพี่คืนแล้ว
ผมสอนพี่
กลัวไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เด็กผมปั้นมากับมือพี่ยังไงก็ได้เอาก็ถามคนดูดูเป็นไงก็พอได้
กลัวพี่
เอาอีกดีกว่าเวลาไม่เหลือไม่เยอะแล้ว
ไหมล่ะ ไม่เยอะแล้วต้องไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไปรถเลยให้มันได้อะไรสักอย่างเลยไปเลยไปเลย
เอาเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม โอเคลุย
ตายที่รถ คือเสียงมัน ต้องฟังเสียงรอบด้วยมันจะมีรอบที่แบบใสที่สุดแล้วก็เคยเตรียมฟาดไหม
ใช่แล้วก็เวลาฟาดเนี่ยเราก็อยู่ที่ขาอีกทีหนึ่ง
อยู่ที่ขาอีกเริ่มแรกมันอยู่ที่มือ
ปล่อยคลัตช์ปล่อยอะไรใช่
อันนี้คัดมันจะอยู่ที่
ก็เหมือนเราจับทรงปั๊บพอเราจับทรงได้แล้วเอามือล็อกหารอบถูกไหมพี่พอล็อกมันก็เวลาคลัตช์อยู่ที่มือเราก็จะเหมือนกับแบบค่อยๆปล่อยถูกไหมพี่มันก็จะมาอยู่ที่ขาแทนแล้วค่อยๆยกค่อยๆยกอะไร
เราปล่อย ค่อยๆปล่อย
รถชนรถชนตะกล้อง
แต่ทีนี้คือเนื่องด้วยมันเบาพี่มันก็เลยคุมยากนิดนึง
ที่เห็นทำแล้วเสียวกันนะ
ก็ลองนานไหม
อ่ะเอางี้ ลองเลย
จะไปลองที่ลานไป
เอาฟังเสียงกันมา
ก็
เรามันสุดทุกวงการอยู่แล้วพี่
ประมาณนี้
เอางี้พี่ขอลองเสียงหน่อยอยากฟังเสียงว่ารอบอยากรู้ว่ารอบขนาดไหนมันแบบน่าออก เดี๋ยวท่านั่งยังไง
ก็ถ้าออกก็ขยับพี่ขยับมาข้างหน้าให้
ขยับขยับ
สอน
ครับจานสอน
นี่เดี๋ยว
ขยับมาพี่ขยับมา
สอนลูกพี่แล้ว
พอยัง
ไปเนี่ย
เอาท่านั่งให้ได้ก่อน
ยังไงอะบอก
แล้วก็เอาขาขึ้นเกียร์พี่
ขานี่เตรียมนี่
ห้ามเอาขาขึ้นอย่างนี้พี่เวลากดเกียร์
กดปลายเกียร์ยังไงกดปลายเกียร์
ตีนยังไงตีนยังไง
ต้องกดอย่างเงี้ยพี่กดอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้
ดูขา
อ่ะ
ยกดอย่างเงี้ย
อันนี้
ห้ามกดอย่างงี้ กดอย่างงี้
อ๋อคือค้ำไหม
แบบ ปื้อปื้อปื้อแป๊ดเลยพี่
อ๋อเดี๋ยว
ก็คือขาไอ้ตรงส้นเท้าเนี่ยวางตรงนี้
อ่ะ นี่
แล้วใช้ปลายโน้มค่อยๆปล่อยอย่างเงี้ย
อันนี้กดปั๊บ อย่างนี้เอาท่าได้ไหมแล้วตีนนี่ล่ะ
ประมาณนั้น
อย่างเงี้ย
ตีนนี้
ทีนี้ก็ไว้อย่างงี้พี่
ตีนฝั่งนู้นก็เหมือนจะถีบออกอะพี่เหมือนจะถีบออก
ถีบออกไปอย่างงี้
เวลาเราเร่งได้ปุ๊บเหมือนจะเข้าไฟเราก็ถีบตัวเองเข้าไฟไปเลยนี่พอหยุดปุ๊บเราก็ค้างไว้ แล้วก็ออก
แล้วเราพวกนี้ไม่ต้องนอนใช่ไหมไม่ต้องมีดูดนอนไม่ต้องนอน
อย่าเพิ่ง
ไม่พี่โดนน้องก็ตาย
มันมีอยู่แต่อย่าเพิ่งโอ้โหจะโดดนอนเลย
อ๋อไม่พวกนี้ไม่ต้องไงไม่เหมือนกัน
ไม่ต้อง
201 เมตรนอนไม่ทันพี่นอนไม่ทัน
นอนอย่างเดียว มันตัดก่อน
ปั๊บเตรียมสอง เรายกคันเร่งไหม
ไม่ต้องยกพี่สับไปต่อไปเลย
ไม่พี่ก็คือถ้าออกไปแล้วก็คือ
สับเตะต่อเลยเตะต่อเลย
ใช่พี่
ใช่
อ๋อมือล็อกไปเหมือนเดิม
ใช่ คือมันกล่องเดิมไงพี่มันผ่อนคันเร่งไม่ได้ไงเดี๋ยวรอบมันจะตก ประมาณนั้น
ลองเลย ดูครับผมให้กำลังใจผมครับเจอใครไม่เจอ
เฮ้ยก่อนจะลองพี่ก่อนจะลอง
เจอสจกูแล้วใครเป็นคนจัดกูยังงง คิดยังไงไม่ถามกูเลยเหรอ
ผมไม่เลยเป็นคนจัด
อ๋อสงสัยที่ผมบอกไปไง
มาพูดในคลิปเลยความฝันเลย
ก็ใช่ไงก็ความฝันผมเนี่ยแหละก็ขอบคุณ
ไปขับเลยแล้วกัน
เจอฮะโอเค
เดี๋ยวหมวกกันน็อกพี่
เดี๋ยวเทสให้เลย
เพื่อความปลอดภัยเพื่อ
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ความปลอดภัย
เอ้ยเออถูกต้องเลยหมวกน็อกแล้วเอา
ได้
เดี๋ยวตายไม่ใส่
หมวกเลขที่ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวลองก่อนลองไปทางแล้ว
ขยับ ลองชุดก่อนก็ได้พี่
ครับ
พี่โอมขยับมาทีนะถ้ามันพี่โอมขยับหลังทีนึงทีละนิด
หน้าอีกพี่หน้าอีกหน้าอีก
หน้า
หน้าพอที่แกจะนั่งอยู่ด้วยนะ
ใช่พี่
ไอ้นี่
คุมอยู่
ได้ไหม
ประมาณนั้นประมาณ
ได้ไหม
แต่วนขาหน่อยวนขาหน่อย
เกียร์
ฮะ
พี่เกียร์
เกียร์
กดเกียร์เลยพี่
เรากดไว้นี่เลยไหมเงี้ย
ใช่พี่
แล้วเราปล่อยก่อนไหม
กดไว้ ไม่พี่
เราปล่อยแล้วค่อยเหยียบเบาๆได้ไหม
ค่อยๆปล่อยพี่
ใช่ก็คือเวลาแกเบิ้ลออกตัวนะคือค่อยๆปล่อยอ่ะเหมือนปล่อยคลัตช์อ่ะไม่ใช่
ค่อยๆปล่อยแล้วก็กดกึก
อ่ะคือตอนนี้เกียร์หนึ่งแล้วอ่ะคือตอนนี้เกียร์หนึ่งแล้ว
แกปล่อยแบบ
ใช่พี่ก็ถอนเกียร์ไปเกียร์บ้างอ่ะพี่
เรา เป็นว่าง
แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งใหม่
อ่ะ
ค่อยๆปล่อยพี่หาระยะคัดก่อน
จับรถ
แล้วไฟท้ายกูไปแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ ค่อยปล่อยพี่ไม่ใช่ปล่อยหมด
ปล่อยนิดนิดดิพี่
นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวเมื่อกี้แกปล่อยแรงไป
เอาแรงไป
แรงไปพี่มันนิดเดียวอ่ะ
โอ้โห
เสียวเนี่ยเสียวจัง
เสียวโอ้โหไม่ว่ากดแล้วนะ เฮ้ยว่ากดแล้วนะ
ยังพี่
ยังพี่ต้องกดกว่านี้อีก
เฮ้ยนี่ผิดกติกาไม่หายไง
อ๋อไม่เป็นไรเอาเปลี่ยนได้
อ๋อยังได้ไหม
ได้
ได้ไม่ใช่ปัญหา
ค่อยเปลี่ยนใหม่
ใจหายใจคว่ำเลยกู
เอาขออีกเอา ตาใจ โอ้
กูคาใจกะ
คลิปแต่ละคลิปกูเนี่ยแบบไม่มีแบบ ธรรมดาเขียวๆเหลืองทุกคลิปแล้ว
ก็เรา
ไม่มีรายได้จาก YouTube แล้วบอกเลยนะถ้าขับให้ทุกคนแบบว่าพี่โอมไปขับรถอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยนะ คือผมไม่มีรายได้จาก YouTube แล้วจริงๆนะ
คือเราเทสกันจริงๆไงก็ไม่ได้เล่นไงพี่
ถูกครับโอ้เดี๋ยวให้อาจารย์ลองให้ดูหน่อยนะ ขนาดอาจารย์ขับบ่อยอาจารย์ก็ยัง
มันก็เหมือนเรียนนิดๆออกไปอ่ะแต่มันจะสับเกียร์เร็วหน่อย
อ๋อ
1 2มันจะเร็วหน่อย
เดี๋ยวแล้วพอสองล่ะเราต้องมาอมคลัตช์เหมือนเดิมไหม
ไม่ก็คือถ้า
อ๋อสองนี่คือปกติแล้ว
1 2ปุ๊บ พอสับ
หนึ่งสอง
2ไปได้ก็สับ3นี่เลยก็ไม่ใช่
เฮ้ยพี่รถเป็นไรน่ะ
อ้าว เฮ้ยมันเจ็บไหมมันเจ็บไหม หรือโซ่ขาด เดี๋ยวว่าโซ่ขาด
พี่
ขาเร่งรุน
ใช่ไปแล้ว
โอ้ เฮ้ย
ใช่พี่สายคันเร่งหลุด ที่ขี่มากำลังจะสับสามหลุดไปเลย
เออเอา ไปขอใหม่ขอแก้ตัวขอรอบนึง
เอามาอีกรอบนึงพี่
ขอให้ช่างแก้ก่อนเป็นไรเนี่ยพี่อาร์ม
สายคันเร่งหลุดพี่
โอ้โห หลุดนะนี่
วายุคันเร่งหายไปเลย
กระชากแทบขาดอ่ะโอ้โห รถแข่งก็จะมี
มาผมขออีกสักรันเฮ้ยขอแบบเนียนๆเลยปลอดภัยด้วย
นิดๆหน่อยๆ
ได้พี่ค่อยๆปล่อยพี่หาระยะคัดก่อน
เออเข้าใจกันเมื่อกี้แม่งปล่อยเยอะไปอ๋อเราต้องหาก่อนใช่ไหม
เอาไอ้รอบแรกๆอ่ะพี่ลากไปเลยลากแบบตื้
ใช่หาระยะคัดก่อนจังหวะ
อ๋อลากไปเลย
อตื้ออะไรเงี้ยให้รู้รอบก่อน
ว่าขนาดไหนมันจับขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจ
คือเมื่อกี้ไม่เอา
ครั้งแรกเอางี้เมื่อกี้ครั้งแรกในชีวิตเลย
หัวจะปวดเลยอ่ะ
อย่าเติมคันเร่งนะพี่ทั้งงานแล้วอย่าเติมคันเร่ ต่อ
ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ
ก็ปล่อยให้มันลงไปเลยพี่
วันอังคารกูก็ทำงาน วันพุธกูก็ทำงาน พฤหัส กูก็ทำงาน วันศุกร์ กูไม่ทำแล้วเว้ย She said she wanna put in the benzo สู้ต่อไปทองโล to the condo ถึงเวลาผมก็ต้องไปคอมมานโดลงให้มิดโคตร fit โคตร skirt พอไป church red alert เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะ ชิบหาย
บอกไว้เลยว่าแบบมันต้องซ้อมอ่ะพูดถึงได้อยู่พี่แต่มันต้องซ้อม ต้องซ้อมบ่อยๆเลยแหละ
เหี้ยมึงยังดีดเหลือได้ขนาดกลับไปนิดเดียวยังดีด แต่ว่ายังเยอะ ขออีกทีไหม
แรงกระชากมหาศาลพี่
โอ้โหขออีกทีครับ ศึกนี้เขาเรียกว่าศึกสายเลือด
ไม่ได้นะ
เลือดบวกกับเลือดลบ
เดี๋ยวว่า
เป็นเลือด
เราบวกใช่ไหม
เราลบ
She gets in the หัวบวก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  She gets in the หัวบวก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 28บวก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  Yeah. แต่อย่าให้กูคุย
เอาว่าคลิปนี้ก็ถือว่าครั้งแรกนะครับผม
ใช่
ก็มันไม่มีอะไรเดียวคนที่แบบ เก่งตั้งแต่เกิดตั้งแต่จับครั้งแรกอะไรเงี้ย
ใช่ครับมันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอก
เป็นว่าผมก็จะตั้งใจเต็มที่แล้วกัน
ใช่ครับเอาใจช่วยด้วย
วันนี้เป็นวันแรกที่มาซ้อมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาซ้อมเรื่อยๆถามว่าใจนะเอาโอเคผมกล้าเต็มที่ 100% เดี๋ยวเจอกันครับศึกสายเลือดครั้งนี้ครับผมเป็นลบเขาเป็นบวก รวมกันเป็นเอด สำหรับวันนี้ครับผมก็เราก็ไม่มีอะไรมากผมก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
โอ้ เดี๋ยวว่า
เชียร์เราด้วยเด้อ สุดทุกวงการแน่นอน
เราชม
เฮ้
เฮ้ย
ย